คลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการประกอบเครื่องเล่นแผ่นเสียง Trio KP-4000 นะครับ อันนี้ ผมก็จะแยกนี่ผมแยกฝาไว้แล้วนะครับ ฝาเครื่องรุ่นนี้มันจะไม่ค่อยเครื่องเหมือนรุ่นอื่น คือมันจะมี2ส่วน ส่วนนี้แล้วครับส่วนข้างบนนี้นะครับ ผมจะ พับเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ เวลาใส่เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับเอาออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมีเดือย2อัน แล้วก็ใส่เข้าไปในร่อง โอเค ส่วนอื่นที่ผมจะถอดเอาไว้นะครับ ก็จะมีหัวเข็มก็ถอดเอาไว้นะครับ หมุนออกมานะครับ แล้วก็ตัวลูกตุ้มนะครับ ลูกตุ้มผมก็จะหมุนถอดเก็บเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะห่อไว้ต่างหากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวอะแดปเตอร์สำหรับ แผ่นเล็กรูใหญ่นะครับ ก็จะเอาไว้ต่างหากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว แผ่นรอง mat ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว platter หรือว่าจานหมุนนะครับก็จะถอดเอาไว้นะครับ ซึ่งจานหมุนเนี้ยมันมีสายพานนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าเวลาประกอบเข้าไปแล้วก็ใส่สายพานคล้องสายพานยังไงนะ นี้ก็แค่ดึงออกมาเฉยๆนะครับ ดึงสายพานออกจากแกนมอเตอร์ แล้วก็ ดึงออกมาเฉยๆนะครับ เวลาใส่เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปเฉยๆเหมือนกันนะครับ โอเค ผมก็จะถอดชิ้นส่วนเหล่านี้ แยกเอาไว้นะครับ เพื่อ กันความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ตัวเครื่องนี้นะครับที่จะห่อไปนะครับ แล้วก็ชิ้นอื่นๆเนี่ยผมก็จะห่อไปต่างหากแล้วก็ใส่เข้าไปในกล่องเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวฝากันฝุ่นนี้ก็ห่อต่างหาก แล้วก็เดี๋ยวใส่เข้าไปในกล่องเดียวกันเหมือนกันนะครับ โอเค คราวนี้เวลาประกอบเราจะประกอบยังไงนะครับ แนะนำให้ประกอบตัวจานหมุน ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวจานหมุนเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีสายพานคล้องอยู่แบบนี้นะครับ สายพานอยู่แบบนี้ ก็ เดี๋ยวเราต้องประกอบเข้าไปก็คือใส่ลงไปเฉยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงสายพานมาเกี่ยวตรง แกนมอเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อความ ง่ายเนี่ย ดูที่ตรง speed นี่นะครับ speed 33 กับ speed 45 แนะนำให้ปรับขึ้นมาที่ speed 33 ก่อน เพราะว่าไอ้ตัวเดือยที่ดันสายพานเนี่ยมันจะขึ้นมาข้างบน เราจะใส่สายพานง่ายกว่า เราจะใส่สายพานง่ายกว่าตรง speed 45 นะครับ ก็ดันขึ้นมาที่ speed 33 นะครับไอ้ก้านนี้เพื่อให้ตัวนี้ขึ้นมาข้างบน เสร็จแล้วก็ อย่างที่บอกครับ ใส่สายพานลงไปได้เลยเอ้ยไม่ใช่สายพาน <laughs> ตัว platter ตัวจานหมุนนะครับแค่วางลงไปอย่างนี้เฉยๆนะครับไม่ต้องกดอะไรมันมากนะครับ แล้วก็ เกี่ยวสายพานออกมานะครับถ้าเกิด ใช้นิ้วไม่ถนัดก็หาอะไรแบนๆดึงมันออกมาก็ได้ครับอันนี้ผม พอใช้ นิ้ว รู้สึกจะ ไม่ค่อยได้เหมือนกันอันนี้ผมจะใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ จับสายพานดึงออกมา เสร็จแล้วคราวนี้เราเกี่ยว นี่ผมใช้ตัวนี้เป็นตัวชี้นะฮะ เกี่ยวเนี่ย ให้มาคล้องกับตัวก้านที่โยกเนี่ยนะครับเพราะว่าก้านโยกเนี่ยจะเป็นตัว คอยบังคับสายพานให้เปลี่ยนไปที่ร่องข้างล่างหรือว่าขึ้นมาร่องข้างบนของแกนมอเตอร์ตัวพูเล่ตัวนี้นะครับ ก็คือไอตัวแกนข้างบนเนี่ยมันจะเป็นแกนสำหรับ speed 33 ถ้าเกิดเราปรับไป speed 45เนี่ยมันก็จะเกี่ยวสายพานให้ลงไปที่แกนข้างล่างแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้สายพานเราเนี่ยเกี่ยวเข้าไปในร่อง ของแกน ของไอตัวเกี่ยวเนี่ยนะครับเข้าไปในร่องแล้วก็พาด ผ่านร่องของตัวแกนมอเตอร์ที่เป็นพูเล่สีทองเหลืองอันนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จแค่นี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยละ เวลาเราเล่นก็เล่นได้เลยนะครับปรับ speed 33 ก็จะหมุนแล้วเข้าร่อง speed 33 เองนะครับถ้าเกิดเราปรับไปที่ 45 เนี่ยมันก็จะเกี่ยวสายพานลงไปเวลามันหมุนเดี๋ยวมันก็จะลงไปที่ร่องข้างล่างเองนะครับ โอเค แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปแค่นี้ ตัวนี้ก็มันจะมีที่พักตรงนี้มันจะเป็นร่องอยู่เป็นที่สำหรับวางไอตัวเนี้ยนะครับ ก็แค่วางไว้เฉยๆ แล้วก็ตัวหัวเข็มนะครับหัวเข็มก็ ใส่ดันเข้าไปแล้วก็ขันตัวแหวนเนี่ยนะครับขันเข้า ก็คือหมุน ทวนเข็มนาฬิกาเนาะ เรียบร้อยครับขันเข้าให้สุด แล้วก็ ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยลองดูให้เข็มหัวเข็มมันอยู่ขนานกับพื้นแบบนี้นะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับก็จริงๆพอขันเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าล็อกของมันละ คราวนี้เราใส่ลูกตุ้มนะครับ ลูกตุ้มก็ดันเข้าไปจนสุดนี่นะครับสุดมือแล้วก็หมุนเข้าไปถ้าเกิดมันหมุนไม่เข้า ดันเข้าไปอีกนะครับ ดัน มันอาจจะต้องเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับใช้แรงสักหน่อย ดัน เข้ามา ถ้าให้ดีจับตัวก้านนี้ไว้ก็ดีนะครับ ดันเข้าไป เป็นแบบนี้ครับแล้วก็หมุนเข้าไปได้เลย หมุนเข้าหมุนออกนะครับ โอเคคราวนี้เราจะมาตั้งน้ำหนักหัวเข็มนะครับตั้งน้ำหนักหัวเข็มให้ได้ตามสเปคอย่างสเปคของรุ่นนี้ถ้าเราไปเปิดดู มันจะ เป็นrecommend ที่ 2.5 ถึง 3.5 กรัมนะครับ เราก็ ตั้งเลยนะครับ เวลาเราตั้งเนี่ยให้ถอดฝาครอบ หรือว่ากาดกันตัวปลายเข็มออกก่อนนะครับ ถอดเอาไว้ แล้วก็ปลดล็อกนะครับปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็ หลักการที่เราจะตั้งตอนแรกเนี่ยคือเราต้องการจะทำให้มัน balance ก่อนนะครับ balance ก็คือว่า ให้มันลอยๆอยู่นะครับให้มันลอยๆอันนี้มันยังไม่ค่อยลอยมากมันยังคงมีน้ำหนักอยู่ ที่เราจะทำให้มันลอยเนี่ยก็คือว่าไม่ให้น้ำหนักมันลงอยู่ตรงนี้เลยก็คือเป็น0 กรัมนะครับไม่มีน้ำหนักอะไรลงไปเลยเหมือนตาชั่งสองแขนนะครับเราหมุนตัวเนี้ย ค่อยๆหมุนออกให้ตัวฝั่งเนี่ยครับมันลอยขึ้นแต่เนี้ยมันลอยมากเกินไป สิ่งที่เราต้องการก็คือให้มันลอยแต่ก็ยังขนานกับพื้นเครื่องเล่นตัวนี้นะครับพื้นแท่นเรามองเข้าไปแบบนี้ก็ได้ใช้ตาเรามองเข้าไปฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ ก็อันเนี้ยเราจะเห็นค่อนข้างชัดว่ามันลอยสูงเกินไป เราต้องการ ค่อยๆปรับเข้ามานะครับ หมุนปรับเข้ามา ใส่น้ำหนักไปทีละนิดให้มันลอยขนานกับพื้นของเครื่องนะครับ อันนี้อาจจะสูงไปอยู่นิดนึงนะฮะผมก็ค่อยๆปรับเข้าอีกนิดนึงลองดู ผมก็เข้าอีกสักหน่อยนึงนะครับ โอเค นี้ผมมองดูแล้วมันก็ พอที่จะขนานดีแล้วนะครับ คราวนี้ ถ้ามันขนานแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ รู้ได้เลยว่าเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักกด ลงบนหัวเข็มเรานะครับเวลาเข็มมันลงแผ่นเนี่ยไม่มีน้ำหนักกด คราวนี้เราก็จะมา ปรับสเกลตรงพลาสติกสีดำเนี่ยนะครับลูกตุ้มเนี่ยมันจะมี2ส่วนส่วนที่เป็นโลหะกับส่วนที่เป็นพลาสติกสีดำส่วนที่เป็นพลาสติกสีดำจะเป็นสเกลนี่นะครับเราก็จะตั้งสเกล ไปที่0นะครับ ก็คือให้เลข0เนี่ย มาที่ขีดตรงก้านนี้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดเรามองเข้าไปใกล้มันจะมีขีดอยู่ตรงนี้ ขีดดำๆนะครับ ก็คือให้สเกลเนี่ยมาอยู่ที่ขีดก็คือบอกตัวเราเองว่าโอเคณตำแหน่งลูกตุ้มตรงนี้นะมันคือตำแหน่ง0นะครับเวลาเราปรับสเกลเนี่ย เราปรับแค่ที่พลาสติกนะครับปรับแค่ที่วงแหวนพลาสติกเราจะไม่หมุนที่ตรงส่วนที่เป็นโลหะแล้วนะครับเพราะเมื่อกี้เราหมุนส่วนที่เป็นโลหะจนกระทั่งได้น้ำหนัก0 กรัมเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาปรับสเกลพลาสติกให้มันชี้ที่0เพื่อเป็นการตัวบอกตัวเราเองนะครับ คราวนี้ พอมันได้ balance หรือว่า set zero เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ ใส่น้ำหนักไปให้หัวเข็มเลยครับน้ำหนักเราจะใส่ให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราต้องการครับอย่างสเปคนี้มันต้องการ 2.5 ใช่ไหมครับเป็นอย่างน้อย เราก็ปรับไป ปรับเข้าไปหมุนเข้าไปจนกระทั่งสเกลเนี่ยมันมาชี้ที่ 2.5 นะครับ ก็เป็นอันจบ เรียบร้อยนะครับ จริงๆน้ำหนักหัวเข็มเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนี้ก็ได้ครับเราใช้การฟังเอาก็ได้ก็เราจะปรับให้มันเบาหน่อยเช่น2กรัม 1.5 กรัมแล้วแต่ความชอบนะครับฟังดูแล้วก็ชอบเสียงแบบไหนก็ปรับเอาได้นะครับจะขึ้นไป3กรัมก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบ โอเคอันนี้ผมปรับไปที่2กรัมแล้วกันนะครับ คราวนี้ ปรับ anti skating ก็คือตรงปุ่มนี้นะครับ anti skating เนี่ยมันคือแรงที่ผลัก อาร์มออกไปฝั่งนี้นะครับเพราะว่า เวลา มันเล่นไปเนี่ย มันจะมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือมันจะมีแรงเข้าไป ตรงแกนเข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลมครับโดยธรรมชาติ แล้วก็เพื่อเคาน์เตอร์หรือว่าเพื่อทำให้มัน balance มันก็ออกแบบมาให้มีกลไกตัว anti skate เนี่ยให้มันผลักออกไปทางนี้ balance หน่อยนะครับ หลักการปรับ anti skate แบบง่ายๆก็คือเราตั้งหัวเข็มที่กี่กรัมนะครับเราปรับ anti skate ไปที่ เท่านั้นที่เราตั้งน้ำหนักหัวเข็มไว้อย่างเช่นเนี่ยผมตั้งไว้ที่2กรัมใช่ไหมครับผมก็ปรับ anti skate ไปที่เลข2แค่นี้นะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเราจะไม่ปรับเลยก็คือที่เลข0ก็ได้นะครับหรือว่าปรับน้อยลงมาหน่อยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ฟังแต่จริงๆเสียงมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากถ้าเกิดเราไม่ได้จับผิดมันจริงๆนะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งของ anti skate เนี่ย มันอาจจะช่วยได้ในแง่ของถ้าเกิดเราเอาแผ่นที่มันไม่ค่อยดีอะที่มันมีรอยเยอะๆมาเล่นนะครับถ้าเกิดเล่นแล้ว เพลงมัน skip skip เข้าไปเยอะหน่อยเนี่ยแสดงว่า anti skate เราน้อยไปหน่อย เราก็ปรับ anti skate ให้มันมากขึ้นซะหน่อยมันจะได้ไม่ skip เข้าไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราปรับ anti skate มากเกินไปเนี่ย บางทีมันก็จะเล่นแบบตกร่องสำหรับแผ่นที่ไม่ดีนะครับมันเล่นแบบตกร่องก็คือมันก็จะเล่นซ้ำๆเพราะว่ามันจะมีแรงเข้าออกไปทางนี้มากกว่าใช่ไหมครับถ้าเกิดแผ่นที่ไม่ดีมันมีรอยไอ้มันก็จะพอไปเจอรอยตรงนั้นมันก็จะมีแรงผลักออกไปแรงผลักออกไปก็ทำให้เราเล่นแล้วกลายเป็นตกร่องนะครับ ก็ปรับ anti skate ลดลงเพื่อชดเชยได้นะครับสำหรับแผ่นพวกนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแผ่นปกติที่แบบ สภาพดีๆไม่ได้มีรอยขีดข่วนมากมายก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ anti skate เราก็ปรับไว้สักประมาณนี้ครับ 1.5 หรือว่า 2 แล้วแต่นะครับ โอเคคราวนี้ก็ เกือบเสร็จละ ก็เหลือฝานะครับ ฝาอย่างที่บอกเวลาแพ็คผมจะเอาตัวนี้ พับเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะใส่ ก็ คลี่มันออกมาดันมันออกมานะครับให้มันอยู่ฉากๆหน่อยประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเดือยเนี่ย ใส่เข้าไปที่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับมันจะมี เป็นสล็อตอยู่นะครับสล็อตแคบๆมันอาจจะแน่นๆหน่อยนะครับค่อยๆใส่นะครับ ก็ค่อยๆเล็งแล้วก็ ใส่เข้าไป พอมันเข้าร่องทั้งสองร่องละเราก็ค่อยๆกดมันลงไปนะครับ พยายาม กดให้มัน เท่าๆกันทั้งสองข้างนะครับค่อยๆใส่เข้าไป แล้วก็พอมันเข้าแล้วเราก็ดันเข้าไปจนสุดได้เลยนะครับนี่ก็เรียบร้อย ฝาเนี่ยครับจะดูค่อนข้างหนักหน่อยนะครับแล้วก็เวลาเราเปิดถ้าจะให้ค้างไว้ก็เปิดให้สุดนะ ก็อาศัยแรงเสียดทานตรงนี้นะครับ ให้มันค้างเอาไว้ เวลาเราปิด ถ้าเกิดลงมาแค่นี้มันก็จะร่วงลงมาเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ไปแล้ว เปิดแล้วมันไม่ค้างเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวน็อตเนี่ยมันอาจจะหลวมๆหลังจากการใช้นะครับก็แค่ให้ไขน็อตทั้งสองข้างเข้าไปให้แน่นๆแค่นั้นนะครับ โอเค คราวนี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเล่นเนื่องจากเครื่องนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับระบบออโต้ก็มันก็จะมีสวิตช์อยู่สองข้างก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มันจะเขียนว่า play and cut ใช่ไหมครับฝั่งนี้เขียนว่า repeat เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊ก แล้วก็ทดสอบให้ดู โอเค ตัว สิ่งที่เราควรจะรู้จะมีอยู่ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับขนาดแผ่นที่เราจะเล่นนะครับมันจะมี17เซน25เซนแล้วก็30เซนนะครับ17เซนก็คือแผ่นเล็ก7นิ้วนะครับ25เซนก็คือแผ่นกลางๆ10นิ้วแล้วก็30เซนก็คือแผ่นใหญ่12นิ้วนะครับแล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด manual ที่ล่างสุดนี้เลยนะครับถ้าเกิดเรา ปรับมันมาลงมาล่างสุดแบบนี้ ก็จะเป็นโหมด manual ถ้าโหมด manual เนี่ยก็คือ หลังจากที่เราเปิดกด เดี๋ยวผมปลดล็อกก่อน กด play cut แล้วเนี่ยครับ เวลาเรากดเล่นหรือว่ากดหยุดเนี่ยครับ ให้กดแล้วก็ค้างไว้สักประมาณ 1-2 วินาทีนะครับแล้วค่อยปล่อย เพราะว่ากลไกมันจะมีเวลาในการทำงานของมันอยู่ ถ้าเกิดเรากดปุ๊บแล้วปล่อยเลยเนี่ย บางทีมันจะยังไม่ทันทำงานนะครับ ไอ้กลระบบของเครื่องนี้มันเป็นแบบนี้นะครับ กดเราค้างไว้สัก 1-2 วินะครับแล้วค่อยปล่อยนะครับ โอเค อันเนี้ยระบบ manual ผมปรับมาที่ manual ใช่ไหมครับ เราเห็นว่า arm เนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร เพราะว่ามันก็แค่ทำให้จานหมุนนะครับแล้วไปคลี่คลายกลไกในการทำ arm เนี่ย สักหน่อยหนึ่งแล้วก็เสร็จนะครับ เครื่องนี้มันจะมีระบบในการตัดเสียงหมายความว่าในตอนที่มันหยุดเล่นเนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียงจากลำโพงก็คือมันจะมีระบบแบบตัดเสียงจนเงียบเลยนะครับหลังจากที่เรากด play เนี่ยสักพักหนึ่งนะครับไอ้ระบบตัดเสียงมันถึงค่อยปล่อย แล้วเราถึงจะได้ยินเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเรากด play เป็น manual ใช่ไหมแล้วเอาไอ้เนี้ย arm เนี่ยไปลงแผ่นเลย บางทีตอนแรกก็จะยังไม่ได้ยินเสียงสักแป๊บหนึ่งนะครับ จนกระทั่งกลไกมันทำงานแล้วมันก็ปล่อยเสียงออกมานะครับ อันนี้ก็ manual แล้วก็ยกเข็มมาลงแผ่นตรงไหนแล้วแต่เราเลยนะครับแล้วถ้าเกิดแผ่นมันไปสุดตรงนี้ มันก็จะมีกลไกในการ ที่จะเอา arm กลับให้เองนะครับ เราก็จะปิดเครื่องให้ อันนี้ก็จะมีไฟอยู่นะครับ ไฟ power ก็คือเวลามันเครื่องเปิดอะไรทั้งหลายเนี่ย ตรงนี้ก็จะติดเป็นไฟสีส้มนะครับ ผมจะ ลองไอ้นี้ เอาแผ่นมาใส่หน่อยแล้วกัน อันนี้เป็นแผ่น 10 นิ้วนะครับ ถ้าเราเล่นแผ่น 10 นิ้วแล้วก็ ปรับตัวเนี้ยไปที่ 25 เซนนะครับ ก็คือ 10 นิ้ว ก็คือตรงนี้นะครับที่เป็น 25 เซน แล้วก็ถ้า auto ก็กด play cut ได้เลยนะครับ ค้างไว้สัก 2 วิแล้วก็ปล่อย ก็มันก็จะเล่นไปนะครับ เล่นไปพอเล่นจบ เดี๋ยวมันก็จะยก arm กลับให้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการจะให้มันเล่น repeat เนี่ย ก็คือจะปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้ ก็คือเวลามันเล่นจบเนี่ย มันก็จะเอา arm กลับมา แล้วมันก็จะยก arm กลับมาเล่นใหม่ตั้งแต่ตอนแรกของแผ่นนะครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่เรายังคง อยู่ที่ repeat นะครับ เนี่ย เวลาเรากด repeat ปุ๊บ มันจะค้างไว้แบบนี้นะครับ สวิตช์มันจะค้างเอาไว้ แล้วพอมาเล่นจบ เดี๋ยวผมจะสาธิตอีกกลไกหนึ่งก็คือตัวนี้จะเป็นกลไกในการยก arm นะครับ เรายก เลื่อนมันขึ้นมาแบบเนี้ย arm มันจะยกขึ้นนะครับ แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน arm ไปในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ เอามันลงนะครับ อันนี้ผมให้มันมาอยู่ที่ ตำแหน่ง ตรงที่มันจะมาสุดแผ่นเนี่ยครับ แล้วก็เดี๋ยว บางทีบางแผ่นมันอาจจะไม่ trigger นะครับ โอเคเนี่ยมัน trigger แล้วมันก็จะกลับไปนะครับเนื่องจากตอนนี้เราค้างปุ่ม repeat เอาไว้นะครับเดี๋ยวมันก็จะกลับมาที่เดิมแบบนี้ นะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการจะให้มันไม่ repeat ละ เราอาจจะปลด repeat นี่ด้วยได้โดยการค่อยๆดันเนี้ยนิดหน่อยนะครับให้มันกลับมาสวิตช์มันอยู่ที่ balance ที่เดิมแบบนี้ก็คือถ้ามันเล่นจบแผ่นมันก็จะไม่ repeat แล้วนะครับ หรือว่าเราจะตัดมันเลยก็ได้ก็คือกดสวิตช์พาฝั่งนี้นะครับกดสักค้างไว้สัก2วิปล่อย มันก็จะยก arm กลับมาแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นแผ่น 12 นิ้วก็ดันสวิตช์ไปที่ 30 เซนใช่ไหมครับถ้าเล่นแผ่น 7 นิ้วก็ดันสวิตช์ลงมาที่ 17 เซนตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราปรับ speed เวลาปรับ speed ก็ปรับได้เลยครับสมมุติเราจะเล่นแผ่น 45 ก็ปรับลงมาที่ 45 ใช่ไหมครับแล้วก็เปิดตามปกติแบบเมื่อกี้ได้เลยนะครับ โอเคคราวนี้มีอีกอันนึงที่จะแนะนำก็คือถ้าเกิดเราต้องการจะปรับนะครับคือตัวนี้มันเป็นระบบ auto นะครับ มันจะมี ตัวนี้ตรงรูตรงนี้ครับตรงรูเนี้ยมันเขียนว่า auto in adjust auto in adjust เนี่ยก็คือมันจะมีน็อตอยู่ข้างในตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าเราจะปรับตรงนี้ได้เนี่ยเราต้องเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปที่ 30 ก่อนนะครับแล้วน็อตมันจะปรากฏให้เราเห็นนะครับเป็นน็อตแบบแฉกนะครับ แล้วก็เอาไขควงลงไปปรับได้ก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะปรับ เวลามัน auto in ก็คือ auto เวลามันเอา arm ยกลงมาใส่แผ่นให้เราเนี่ยครับ มันจะลงมาที่ตำแหน่งประมาณไหน ถ้าเราเห็นว่าเราต้องการจะให้มัน เข้าไปมากขึ้นหน่อยอีกนะครับให้มันเข้าไปมากขึ้นหน่อยอีกเนี่ยก็หมุนก็คือเอาไขควงใส่เข้าไปนะครับแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนตามเข็มนาฬิกามันจะเข้าไปเรื่อยๆนะครับหมายถึงว่าเวลามันสตาร์ทเนี่ย มันก็จะเข้าไปลึกลึกขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราหมุนเราใส่ไขควงไปแล้วหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย มันก็จะออกมา ข้างนอกนะครับก็ลองปรับดูได้ถ้าเกิดต้องการจะปรับนะครับแต่อันนี้ผมปรับมา โอเคประมาณนึงละ ส่วนข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีรูอีกรูหนึ่งนะครับถ้าเกิดสังเกตดู ข้างหลัง แถวๆเนี้ย จะมีรูอีกรูหนึ่งนะครับรูข้างหลังเนี่ยคือรูที่เอาไว้ปรับ ตำแหน่งว่าเอ้ยมันต้องควรจะลึกประมาณไหนนะที่อันเนี้ยมันจะถูก trigger ว่าหมดแผ่นแล้วแล้วก็ ยกกลับมานะครับ อย่างเมื่อกี้ ที่ผมใส่แผ่นเนี้ย บางทีพอมันมาอยู่ตรงนี้แล้ว บางทีมันอาจจะเบาเกินไปแล้วมัน ไม่ trigger กลไกในการที่จะยก arm กลับนะครับเราก็อาจจะต้อง ปรับให้มันแบบ ให้มัน trigger ตอนที่มันอยู่ออกข้างนอกนอกนอกหน่อยนะครับไม่ต้องเข้าไปลึกมากอะไรเงี้ยครับ เวลาหมุน ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเราหมุนเข้าก็คือหมุน ทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย มันจะ trigger ตอนที่มันอยู่ข้างนอกมากหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราหมุนตามเข็มนาฬิกา มันก็จะยิ่งเข้าไปหมายความว่าต้องเข้าไปยิ่งลึกมันถึงจะ trigger แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราเห็นว่าเราต้องการจะให้มัน trigger ตอนที่มันออกข้างนอกหน่อยๆเนี่ยหมายถึงว่าไม่ต้องเข้าไปลึกมากแล้วมันก็ยกขึ้นมาแล้วเนี่ยครับเราก็หมุนแบบ ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ แต่นี่ผมปรับไว้โอเคแล้วล่ะจริงๆแผ่นเนี้ย มันก็ trigger นะครับถ้าเกิดมันเล่นปกติแต่เมื่อกี้ผม ยกมันมาอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ให้มันเข้าไปบางทีมันอาจจะยังไม่ได้ trigger นะครับแต่ถ้าเกิดเราเจอแผ่นไหนที่แบบเฮ้ยเมื่อไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่ trigger สักทีเนี่ยเราอาจจะต้องปรับให้มันออกมาสักหน่อยหมายถึงว่าให้มันออกมา มากนิดนึง แล้วมันก็จะได้ยกเลยนะครับก็ปรับตรงรูข้างหลังนี้ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ ปิดการ์ดเอาไว้ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราตั้งไว้เฉยๆเราไม่ได้ไปกระทบกระเทือนอะไรก็ ขี้เกียจก็ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ โอเค